รยากาศไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาสนับสนุนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปดูอีกทุ่งนาหนึ่งนะคะนะเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ นี่นะคะ ให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่ หมอกยังเยอะอยู่เลย เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นมากๆสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะ เป็นทุ่งนาข้าว เยอะนะคะ มีทั้งสีขาว มีทั้งสีน้ำตาลนะ ไกลๆนู่นก็มีนะทุกคนเดินบินเข้ามาใกล้ๆก็มี แต่ว่า ไม่มีแดดนะ แล้วก็มีหมอก แล้วก็ลม เหมือนเขาจะรู้ว่าเรามาถ่ายภาพนะคะ เขาก็พยายามบินโฉบ เพื่อให้เราได้เก็บภาพเขาด้วยนะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับนกนะคะ ท้องฟ้าสวยเมฆสวยนะวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้สายแล้วนะคะ8โมงถือว่าสายมากแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเห็นหมอก เยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยนะคะ ส่งกำลังใจมาฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณมากๆ ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเห็นหมอก เยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยนะคะนะเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ เนี่ยนะคะ ให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่ลงกำลังใจมาฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณมากๆ ชมแล้วแต่ว่า ไม่มีแดดนะ แล้วก็มีหมอกแล้วก็ เยอะนะคะ มีทั้งสีขาว มีทั้งสีน้ำตาลนะ ไกลๆนู่นก็มีนะทุกคนเดินบินเข้ามาใกล้ๆก็มี นกเยอะค่ะ นกก็มากินหอยมากินอาหารนะคะ ในทุ่งนา นี่นะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเห็นหมอก เยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยนะคะนะเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ เนี่ยนะคะ ให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่เราเห็นนี่ก็คือหมอกค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างที่เกาะที่ข้าวนะคะ ยังอยู่ ก็มีนกบรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยทุกคน เป็นทุ่งนาที่ข้าวออกรวงแล้วนะสำหรับเช้านี้ก็ชมที่นี่ไปก่อนค่ะ ที่เป็นต้นกล้าข้าวนะคะ ยังไม่โตมากนะ เนี่ยนะคะสำหรับเช้านี้ ท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคนนี่นะ เป็นท้องทุ่งนาเนาะนี่นะคะ นก เขาบินมาให้เราถ่ายเองเลยนะ เพราะว่าเหมือน เขาจะชอบนะคะ อากาศดีๆ ได้รับ บรรยากาศของความหนาวไปด้วยกันนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีนกด้วยนะเนี่ยนะคะ ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะได้ชมบรรยากาศเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ เนี่ยนะคะให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่เป็นต้นกล้าข้าวนะคะยังไม่โตมากนะ เนี่ยนะคะสำหรับเช้านี้ ท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคนนี่นะ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศความสดชื่นในตอนเช้าค่ะ สำหรับคน เยอะนะคะมีทั้งสีขาวมีทั้งสีน้ำตาลนะ ไกลๆนู่นก็มีนะทุกคนเดินบินเข้ามาใกล้ๆก็มี เนี่ยก็เป็นบรรยากาศความสดชื่นในตอนเช้าค่ะ สำหรับคน หมอกยังเยอะอยู่เลยเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นมากๆสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะเป็นทุ่งนาข้าวเป็นท้องทุ่งนาเนาะนี่นะคะนก เขาบินมาให้เราถ่ายเองเลยนะเพราะว่าเหมือน เขาจะชอบนะคะ อันนี้ชอบอากาศหนาวนะเราว่าอากาศกำลังพอดีเลยนะคะวันนี้16องศานะคะ อากาศกำลังพอดีก็คือเราเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นอากาศดีๆได้รับ บรรยากาศของความหนาวไปด้วยกันนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีนกด้วยนะเนี่ยนะคะที่ เป็นต้นกล้าข้าวนะคะยังไม่โตมากนะ เนี่ยนะคะสำหรับเช้านี้ ท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคนนี่นะแต่ว่า ไม่มีแดดนะ แล้วก็มีหมอกแล้วก็บรรยากาศไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาสนับสนุนนะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปดูอีกทุ่งนาหนึ่งนะคะนี่นะคะเหมือนเขาจะชอบเนาะเขารู้ว่าเรา มาถ่ายภาพเขาก็บินมาให้เราถ่ายนะเขาน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับแต่ความสุขนะคะพบแต่ความโชคดีนะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ เข้ามาทักทายเข้ามารับชมเข้ามานกเยอะค่ะ นกก็มากินหอยมากินอาหารนะคะในทุ่งนา นี่นะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมเป็นทุ่งนาที่ข้าวออกรวงแล้วนะสำหรับเช้านี้ก็ชมที่นี่ไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วนะคะแต่ว่า ยังเห็นหมอก เยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยนะคะนะเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ เนี่ยนะคะให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่บรรยากาศไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาสนับสนุนนะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปดูอีกทุ่งนาหนึ่งนะคะ เหมือนเขาจะรู้ว่าเรามาถ่ายภาพนะคะเขาก็พยายามบินโฉบเพื่อให้เราได้เก็บภาพเขาด้วยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เหมือนเขาจะชอบเนาะเขารู้ว่าเรา มาถ่ายภาพเขาก็บินมาให้เราถ่ายนะเขาน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนกนะคะอากาศดีๆได้รับ บรรยากาศของความหนาวไปด้วยกันนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีนกด้วยนะเนี่ยนะคะนี่นะคะเหมือนเขาจะชอบเนาะเขารู้ว่าเรา มาถ่ายภาพเขาก็บินมาให้เราถ่ายนะเขาน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนกนะคะนะเราก็ว่า เป็นอากาศที่เราชอบนะ เนี่ยนะคะให้ดูไกลๆนู่นก็คือภูเขานะ แล้วก็ขาวๆที่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วนะคะแต่ว่า ยังเห็นหมอก เยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยนะคะสำหรับนกนะคะ ท้องฟ้าสวยเมฆสวยนะวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้สายแล้วนะคะ8 โมงถือว่าสายมากแล้วอากาศดีๆได้รับ บรรยากาศของความหนาวไปด้วยกันนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีนกด้วยนะเนี่ยนะคะเราเห็นนี่ก็คือหมอกค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างที่เกาะที่ข้าวนะคะยังอยู่ ก็มีนกบรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยทุกคนส่งกำลังใจมาฝากคอมเมนต์ไว้นะคะขอบคุณมากๆชม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ Good morning ในวันที่อากาศเย็นๆค่ะ เหมือนเขาจะรู้ว่าเรามาถ่ายภาพนะคะเขาก็พยายามบินโฉบเพื่อให้เราได้เก็บภาพเขาด้วยนะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะแต่ว่า ไม่มีแดดนะแล้วก็มีหมอกแล้วก็สำหรับนกนะคะ ท้องฟ้าสวยเมฆสวยนะวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้สายแล้วนะคะ8 โมงถือว่าสายมากแล้ว ก็ขอให้ทุกคนได้รับแต่ความสุขนะคะพบแต่ความโชคดีนะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ เข้ามาทักทายเข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจมาฝากคอมเมนต์ไว้นะคะขอบคุณมากๆชมนะคะสำหรับนกนะคะ ท้องฟ้าสวยเมฆสวยนะวันนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้สายแล้วนะคะ8 โมงถือว่าสายมากแล้วอากาศดีๆได้รับ บรรยากาศของความหนาวไปด้วยกันนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีนกด้วยนะเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ Good morning ในวันที่อากาศเย็นๆค่ะ เหมือนเขาจะรู้ว่าเรามาถ่ายภาพนะคะเขาก็พยายามบินโฉบเพื่อให้เราได้เก็บภาพเขาด้วยนะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะ ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะ ได้ชมบรรยากาศเราเห็นนี่ก็คือหมอกค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างที่เกาะที่ข้าวนะคะ ยังอยู่ ก็มีนกบรรยากาศวันนี้สดชื่นมากๆเลยทุกคนนี่นะคะ เหมือนเขาจะชอบเนาะเขารู้ว่าเรา มาถ่ายภาพเขาก็บินมาให้เราถ่ายนะเขาน่ารักมากเลยนะคะสำหรับนกนะคะ <laughs> เป็นท้องทุ่งนาเนาะนี่นะคะ นก เขาบินมาให้เราถ่ายเองเลยนะ เพราะว่าเหมือน เขาจะชอบนะคะ <laughs> อันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเห็นหมอก